สวัสดีครับ ต่าย LOFT Modify ครับ วันนี้กลับมาพบกับ ผมอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็พามารีวิว Ford Ranger ครับ ใส่ชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Body Kit นะครับ จาก ซี ดี เอ็น Hyper Sport ครับ Modify by LOFT Modify เช่นเคย คันนี้ก็เสร็จอีกหนึ่งคันครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม วันคริสต์มาส อยู่ที่ร้าน LOFT Modify ครับรังสิตคลองหนึ่ง พบกับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ สีขาวครับ คันนี้มาในสีขาว สเต็ปยก สอง นิ้วครับ ใช้งานสเต็ปยอดฮิตครับ ดูโดยรวมรอบๆคันก่อนครับ นะฮะ โอเค โดยรวมรอบๆคันครับ สองนิ้วก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปลงรายละเอียดกันว่า รายละเอียดคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ รายละเอียดคันนี้มีอะไรมีอะไรบ้างนะครับ ก็ ในส่วนของชุด body ก็เช่นเคยครับ ชุด body body kit เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ body kit ครับ ด้านหน้าก็เปลี่ยนทั้งหัวเหมือนเดิมนะครับ ฝากระโปรง กันชนหน้ากระจังหน้า แก้มซ้ายขวาถอดออกหมดครับ ใส่ของเราเข้าไปใหม่ แล้วก็ fitting ให้เหลี่ยมสันมุมต่างๆนะฮะก็ดูเอา ด้านหน้าเปลี่ยนสเปคไฟหน้าเป็น ยู เอส เอ Spec ครับ Modify Chrome โดย F Sport เนี่ยฮะ ข้างในใส่โลโก้เรียบร้อย ที ดี เอ็น Hyper Sport ด้านล่างนะครับ แล้วก็มีไฟ Daytime ลงมาที่ไฟตัดหมอกด้านล่างครับ แอล อี ดี ห้า ดวงเป็นไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ตัวนี้เวลาเลี้ยวก็ติดพร้อมกันหมด ไฟจิ๋วสามดวง ก็ ลงมาที่นะครับ สเปคล้อยาง จัดล้อขอบ ยี่สิบสอง ครับ เป็นงาน after market ครับ มาใหม่ ขายดีมากครับลายนี้เป็น Eagle View Eagle View ครับ ยี่สิบสองคูณสิบสองลบสี่สิบสี่นะครับตัวไก่ ดูรายละเอียด นะฮะ ส่วนยางก็เป็นแอมนะครับ แอม เอ็ม ที สามสองห้า ห้าสิบ ยี่สิบสอง ครับ นะฮะ ส่วนช่วงล่างอันนี้ลูกค้า ลูกค้าจัดมาแล้วครับ ยกสองนิ้วมาแล้วก็ใช้ชุดของ Profender ทั้งหมดครับ เป็นโช้ค Profender โอ อี เอ็ม สองจุดห้า ครับ ปีกนก Profender บันไดเดิมใส่ได้ครับ ด้านหลังก็เป็น Profender เหมือนกันนะฮะ ไฟท้ายนะครับในส่วนของไฟท้ายก็เป็น วีแลนเช่นเคยนะครับเป็นไฟตกแต่งจาก วีแลนครับไฟ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้เป็นตัวสี smoke มันจะมีอยู่สองสีคือสีใสและสี smoke นะครับ ข้อฝาท้ายก็ดีไซน์ ตัวพื้นเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ตัดกับ คำว่า Ford เป็นสีตัวรถ นี้ลูกค้าก็ request มาก็จัดให้ ตามคำขอนะครับ ก็รายละเอียด ก็จะประมาณนี้นะครับคันนี้ ไม่ได้ไม่ได้มี accessory มากนะครับ แบบนี้ก็ใช้งานได้ปกติครับวิ่งเข้าห้างได้ ลูกค้าใช้รถประจำ สนใจทรงนี้ก็ จบอยู่ประมาณสามแสนนิดๆครับ ตรงนี้ ใครสนใจติดต่อมาได้ครับที่เอ่อ loft modify dot com นะครับ loft modify slash ในส่วนของ Facebook โอเค วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับยังไง สนใจติดต่อชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ BODYKIT ก็เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า ครับเต้ Loft Modify นะครับเจ้าสำนักร้าน Loft Modify แล้วก็เบอร์ผม ศูนย์ เก้า สอง สอง หก ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด ครับต่าย Loft Modify ยินดีให้บริการครับผม วันนี้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ